มาแล้วครับขบวน ธรรมดาที่258นะครับต้นทางน้ำตก ปลายทางธนบุรีนะครับ อาจจะเป็นหัวรถจักรที่ทำขบวน259นะครับ แล้ว เพราะว่าเป็นหัวรถจักร เหมือน Alsthom นะครับ ถ้าเป็น4นี่นะครับถ้าเป็น4130นะครับก็แสดงว่า เปลี่ยนหัวรถจักรที่สถานีลูกแกนะครับ กับขบวน259นะครับ อันนี้ขบวน258นะครับ นี่นะครับ4230นะครับ แสดงว่าตอนนี้สายตะวันตกนะครับใช้ Alsthom ซะส่วนใหญ่นะครับ4230นะครับ ขบวน258เมื่อกี้นี้ขบวน259ทำด้วย Alsthom 4130นะครับอันนี้4230นะครับ เดี๋ยวขบวนนี้จะออกที่ประแจหมายเลข10นะครับที่ย่านชุมทางหนองปลาดุก เพื่อเข้าสู่ทางประธาน สายหลักนะครับ มุ่งหน้าสู่ธนบุรี ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับกับขบวน258ต้นทางน้ำตกปลายทางธนบุรี แล้วพบกันใหม่ครับ